โดยสบายดีสบายดีท่านผู้ชม ไก่ ตอดกินข้าวเปียน สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง เนาะวิธีเลี้ยงไก่เนาะ แบบบ้านๆเนาะ ฝนตกเนาะท่านผู้ชมฝนตกเนาะเมิดเมื่อวานนี่นะเมิด เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะเสาร์อาทิตย์เมิดมื้อเมิดคืนอีหลี ก็เลยเป็นแบบใช่แหละเปื้อเปื้อนแน่เนาะ ก็เป็นตุ่มเป็นอย่างเปื้อนได้แหละเนาะฝนแห้งหลายบัดนี้เป็ดไก่มาเหยียบมาเนาะ มันแหบดินพร้อมนี่ เปื้อนแน่เด้อเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเนาะยามฟ้ายามฝน ยามฟ้ายามฝนเนาะ อันนั้นแม่นคอกกบเนาะคอกกบเลี้ยงกบเนาะ
มืดดำนะ
รุ่นนี้มีแต่ด่างดาว เกลือใส่ซุ่มบ่ใส่ซุ่มบ่ได้เนาะเพราะว่ามันสิบ่ทันตัวใหญ่ งามงามไก่งามงาม หอนแดงแดงหน้าแดงแดง ไก่บ้านไก่บ้านไก่ด่างดาว แม่จะ เราจะเกลือข้าวเปลี่ยนก่อนเนาะแล้วเราจึงเกลือห้ำผสมข้าวเปลี่ยนเด้ เด้เนาะ ได้ข้าวเปลี่ยนได้ห้ำถ้าว่าเป็นมื้อวันศีลผัดบ่ได้เนาะมันคนซื้อหลายคนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลาย ตัวนั้นแม่แยกให้กินอันตัวเดียวหลายกว่าหมู่ให้มันตุ้ย อันนี้หลายตัวแน่ ผลบัวเริ่มปรุงแล้วเด้ ผลบัวเริ่มปรุงแล้ว เสียงเป็ดเสียงไก่ธรรมชาติธรรมชาติเนาะบรรยากาศ ไก่บรรยากาศบ้านๆเนาะธรรมชาติวิถีลาววิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าเด้อของวันที่ยี่สิบสองเนาะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งให้ชมเนาะในการเลี้ยงไก่คือเก่าเด้อเนาะเบิ่ง อันนี้แม่นช่วงนี้จะกินข้าวเปลี่ยนก่อนเนาะ กินข้าวเปลี่ยนแล้วแม่จังเอาข้าวเปลี่ยนผสมกับ หำอ่อนเนาะก่อยใส่น้ำมาให้กินอีก เนาะ เมื่อเขากินอิ่มแล้วจึงปล่อยให้เขาไปหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ กันบ่ขังแนวนี้เขาจะกินบ่ มันหลายตัวมันจะญาติกันบ่ทันตัวใหญ่ก็เลยว่าต้องได้เกลือเป็นเฉพาะเนาะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปเราจะแยกเกลือตั้งหากบ่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่เนาะจะเฮ็ดแนวนั้น การเลี้ยงไก่ของยายเนาะแม่ข้าพเจ้าเอง รอท่ากินรอท่ากินจึ้งเขาจึ้งรอท่าได้นี่ เวลาเกลือปุ๊บแลนมาเลย เนาะจะขังใส่ซุ่ม เนาะ รุ่นนั้นก็ขังใส่ซุ่มรุ่นน้อยกว่าอันนี้มัน รุ่นหาม แล้วโอ้ตอดกันอีก เปื้อเปื้อนในเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อยามฟ้ายามฝนเนาะฤดูนี้ สิเปื้อนแน่ ถ้ากินห้ำคือกันช่วงนี้ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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 รุ่นนี้น้อยกว่ารุ่นนั้น แต่มันก็นับมือนับใหญ่เลยมันก็กินเก่ง แล้วก็ไปซอกหากินแหบหญ้าแหบไส้เดือนนะขี้กระเดือนนะ ตามดินตามภาษาเขาแล้ว อืม เด้รอท่ากินอาหารเนาะรอท่าให้แม่มาเกลือ ท่าเนาะท่าท่ากินห้ำ ผสมข้าวเปียน อยู่ในซุ่มนี่ไทยอยู่ในซุ่ม ถ้ารอท่ากินอาหารอยู่ในซุ่ม โยมาใกล้แท้เฮ้ย มาใกล้แท้เฮ้ย มาใกล้แท้นอ ถ้ากินห้ำถ้ากินห้ำอยู่ในซุ่มอยู่ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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 ไปใส่แน่เป็ดน้อย นี่รุ่นน้อยได้นี่นะใหญ่แล้วได้ใหญ่แล้วได้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะเขาก็ใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ กินเก่งเป็ดนะใหญ่ไว กินหลายอีกได้นี่ แม่เอาห้ำผสมข้าวเปลี่ยนให้มันกินแล้วรุ่นน้อยเมื่อกี้นี้ รุ่นละนะมันมีหลายรุ่นรุ่นน้อยรุ่นน้อยอ่ะอยู่ในคอกต่างหากรุ่นกลางใหญ่แน่เนาะ หลายระดับ ไก่มุ่นเข้ามาหยังไก่ มาญาติกินของเป็ด สีแค้นๆหำเนาะ แล้วจัง แหบน้ำพร้อมได้ธรรมดาเนาะแต่ว่าบ่ให้มันแหบให้มันกินอิ่มก่อนจังปล่อยมันไปกินน้ำ ปิ๊บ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  หน้าฝนเนาะก็จะนั่นแน่แหละเนาะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ คันว่าเปื้อนๆก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเนาะมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ปิ๊บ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  อยู่ในซุ่มเนาะ อยู่ด้านเบื้องขวามือนี่ก็จะใหญ่แน่แล้วรุ่นหามเนาะ รุ่นอยู่เบื้องซ้ายมือนี่ก็จะเป็น น้อยเนาะ ตัวอยู่ในคอกเมื่อกี้นี่ให้เบิ่งเนาะตัวนี้คอกจะเป็นรุ่นจิ๋ว นี่ขังใส่ซุ่มเนาะไก่ก็เป็นหมวดเป็นหมู่ไป รุ่นใหญ่เขาก็ท่ารอท่ากินอยู่เด้นี่ เกลือแล้วก็ปล่อยเกลือแล้วก็ปล่อยให้มันไปหากินแล้วก็ตั้งหาก คอกกบคอกกบเนาะ บ่อนเลี้ยงกบของพี่ชายเนาะเอามาเบิ่งน้ำกันเนาะท่านผู้ชมเด้ เด้ วุ่นวายวุ่นวายเนาะ รุ่นนี้รุ่นใหญ่เนาะเกลือรุ่นใหญ่แล้วแบบนี้นะ สุ่มน้อยโพดเนาะ เต็มแล้วเขาใหญ่เต็ม มันแค้นหำบ่ เปื้อนหมดเบิ่งเขากินหำเขาฟิตหำเนาะ เกลือแล้วรุ่นใหญ่เนาะ อันนี้รุ่นใหญ่กินแล้วเนาะ เกลือเป็นหมวดเป็นหมู่ อันนี้ก็รุ่นใหญ่เนาะ พร้อมเพรียงกันกินเนาะ ส่วนหลายไก่ดำเนาะ หลายกว่าหมู่ ทั้งเป็ดทั้งไก่รุ่นใหญ่นี่กินนำกันรุ่นนี้นะ แม่เราแบ่งโซนเลยดิเนาะ โดยขอบใจหลายๆเด้อทุกท่านที่มาเบิ่งมาชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อเนาะ โดยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ สำหรับเพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แน่เด้อเนาะ สั่นปุ่มกระดิ่งนำเด้อเนาะ เพื่อว่าท่านจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะ จะพามาเบิ่งเนาะเลี้ยงการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเนาะ วิถีชีวิตแบบพอเพียงเกษตรครอบครัวเนาะท่านผู้ชม บรรยากาศบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ Thank you for watching ขอบใจฮอบโลกเลยเด้อเนาะ เป็ดสองซุ่มไก่เนาะ โอ้ตอดกันแล้ว ตอดกันละ ตอดกันละ โช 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 เป็ดน้อยแม่ก็เอาห้ำให้กินเนาะ ปิ๊บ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  อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่แค้นบ่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ แค้นบ่ แค้นหำบ่ อยากกินน้ำบ่ แม่ปล่อยละ ยายปล่อยละ แม่ปล่อยเป็ดเราละ มันอิ่มแล้ว นี่รุ่นน้อย อันนี้เขาจะแล่นเนาะพุ่นนะ โอ้ย บินบินบิน ไปแล้วไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่นไปที่เดิมเขาพุ่น อ่านเขาจะไปซอกกินแล้วแล่นไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเนาะ ทางเก่าที่เขามาสู่มือ ไปแล้ว